ลงพื้นที่จริงกับเกษตรกรเลยอยากจะบอกว่าวันนี้เรามาเห็นต้นปาล์มจริงๆนะคะ
ครับ
ว่าเกษตรกรของเราเนี่ยที่ใช้มาแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์ Q PLANTS เนี่ยนะคะใช้มาจริงๆแล้วแปลงนี้เป็นแปลงทดลองเลยถูกไหมคะพี่
ทดลองเลยครับผม
อ่าทดลองมากี่ปีคะเนี่ย
หกเจ็ดปีห้าเจ็ดปี
หกเจ็ดปีนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้ก็อยากจะให้พี่ธีระชวน ทุกท่านนะคะดูแปลงของเอ่อต้นปาล์มของเราว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ปกติปาล์มน้ำมันเนี่ยฮะสภาพทั่วไปในการปลูกเรามีอยู่สามแบบคือที่ควรสูงที่เสมอแล้วก็ที่นา
อืม ค่ะ
ที่ลุ่มปาล์มที่อายุมากแต่ก็ไม่มีลูก
ค่ะ
โดยสำคัญของผมนี่ปาล์มอายุมากแล้วเพราะนั้นต้องดูแลเขาแบบไอ้น่ารักน่ารักหน่อย
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะนั้นก็จะเริ่มให้ผลผลิตเราเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนของเรานี่ใส่ไปปุ๊บก็เป็นอาหารเขาได้ปั๊บเขาก็สามารถบำรุงต้นปาล์มแล้วให้ผลผลิตเราเร็วขึ้นสังเกตว่าปาล์มเขาจะกิ่งปาล์มก็จะโน้มลง
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
ตามความอ่อนของของกิ่งปาล์ม
อ๋อค่ะค่ะ
เขาจะโน้มลงเพราะนั้นอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้มันต่างออก
เขาเรียกทาง ค่ะอ่า
ตลายเขาเริ่มโชว์มากขึ้น
อืม
เพราะนั้นโอกาสที่ตลายปาล์มของเราจะใหญ่มีโอกาสเป็นไปได้ตามความสมบูรณ์ของอาหารนี่นะฮะ
โอ้ ค่ะค่ะค่ะอยากถามว่าบำรุงยังไงอะคะคือใส่อะไรก่อนให้สารอาหารอะไรเขาให้ขนาดไหนถึงได้เกิดลูกเร็ว
ผมใช้คิวสองสี่ช้อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นประมาณเดือนนิดๆผมใช้คิวหนึ่ง สองช้อน
อืม
เพื่อช่วยบำรุงให้ต้นเขาสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
เยี่ยมมาก
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผลผลิตคาดว่าจะออกมาต่อเนื่องเยี่ยมกว่าเขาผลิตก็สมบูรณ์ด้านการผลิตลูก และบำรุงต้นเขาด้วยเพราะนั้นก็จะสองอย่างที่จะไปด้วยกันและสามารถยืดระยะในการออกผลผลิตได้ยาวขึ้น
ค่ะ ค่ะอันอยากถามว่าปาล์มในแปลงเนี้ยค่ะเอ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ประมาณยี่สิบหก
ห
ยี่สิบเจ็ดูปีซึ่งปกติเขาจะโค่นอยู่แล้วฮะเขาจะปลูกใหม่กันแล้วแต่ว่าที่ผมเข้ามาทำอย่างเงี้ยผมขออนุญาตพ่อผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมขอตรงนี้แล้วกันโดยที่ท่านไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวผมจะบริหารจัดการของผมเองโดยบังเอิญที่ผมเจอตัวนี้ฮะแล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ผลผลิต
ค่ะ ปลื้ม
ดีดีมากมากและตอบรับรายได้ที่เข้ามาคุ้มค่ามาก
ค่ะ
ผมสันนิษฐานว่าถ้าเราให้อาหารก็สมบูรณ์ดีสภาพของเราพร้อมย่อมได้ผลผลิตดีมากโดยเฉพาะราคาช่วงนี้น่าลงทุนสุดคุ้มครับสุดคุ้ม่ครับสุดคุ้มฮะ
นี นะคะ คือจะบอกว่า เอ่อเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะรู้สึกภูมิใจเพราะว่าอันนี้คือแบบว่าจะพูดให้ฟังว่าไม่มีสคริปต์เลยนะคะ <laughs> เราคุยกันแบบว่า real time เพราะว่าเรามาเห็นแล้วก็ตัวเองเนี่ยลงพอลงพื้นที่แล้วเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะผู้รู้ที่สุดก็คือเกษตรกร
อ่าครับ
พี่ธีระยืนยันและนั่งยันเลยใช่ไหมว่ามันดีจริงนอนยันด้วยเลย
นอนนอนยันด้วยครับนอนยันด้วย
<laughs> ค่ะคือให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าอันนี้คนพื้นที่
ครับผม
ไม่หลอกลวง นะคะคอนเซปต์ของบริษัทเราก็คือจริงใจโปร่งใสสินค้าได้มาตรฐานยังเป็นคอนเซปต์นี้อยู่นะคะก็อยากให้เกษตรกรเราพูดถึงเกษตรกรแล้วกัน เจตนาเราออกมาดีนะคะเราทำสินค้าตัวเนี้ยนะคะแม้กระทั่งพี่ธีระก็เถอะนะคะ กว่าจะมาให้สัมภาษณ์แบบนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ง่ายๆ
ไม่ใช่ง่ายฮะไม่ใช่ง่าย
คือเงินซื้อกันไม่ได้ใช้ใจนะคะอันนี้คืออยากจะมาบอกเขาเรียกบอกกล่าวเนาะให้เกษตรกรที่เอ่ออันเข้าใจแหละว่าอาชีพเนี่ยมันต้องการอะไรที่มันผลรายได้มันมันสำคัญมากนะคะอันนี้คือ
สำหรับสำหรับชาวบ้านเกษตรกรนะฮะ
ใช่ใช่เราพี่ธีระบอกว่าผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของสินค้าดีๆของดีๆให้กับเกษตรกรได้ใช้นะคะเนี่ย
เพื่ออยากให้เกษตรกรนี่ได้ผลผลตอบรับที่ดีสำหรับเกษตรกรเหมือนที่ผมทำ
เนี่ยปลื้มค่ะมันปลื้มมากนะคะ
นะครับ อ่าครับผม
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ธีระมากๆเลยที่สละเวลาให้กับรายการของอันมาดีนะคะก็ เขาเรียกว่าหนีงานมาเลยมาให้ความรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอันก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทีมงานด้วยนะคะที่มาลงพื้นที่กันนะคะก็สวัสดีนะคะเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม